จะปั้มก็เวียน่าวันไกยไี่มาจิกูคำค่นเจอนเจอซ่งมันก็เจนล้องหรออยาทีมันไปเมื่สาเมืายผ่าเป็นคลนเนบายามอกว่าก็ให้ i'll sí, bueno. สัทกทียวก็มีเอว่าใจหมดใจหมดใส่หน,หนาตรงห้ตรงหน้าก็าเป็นวิาปีจหน้าเมืองจึงจได้ก็เป็นชักเทียว่ลังเกา่ามันก็มั่งเขาอาทางใหญ่เมือนเป็นนายาอาทางใหญ่เมืองเป็นขา้าไก่ที่ขย่ นอยังที่มาตาพ่อข้าหมพาในกว่าก็อยู่กว่าเศ้าสังเมืองไรอันนี้นอนองลังสําในกมในเปียงสมันก็พยกาตเป็นทางละอย่าย ชีวะฮัมสิวะอยากว่าอยากว่าได้ว่าคําลงตาม้องตาลแลักว่าเบิดคํามือขึ้นติกค่ะอันนี้ได้ก็ด้วยค่ะหนูด้มีมาตาออยู่อําสาที่เฮกิยิดิปมเปลก ก็เมื่อเป็นเปลีนทค่ป้อใคยขัดใจ่น้าะสได้านต้เาสายไปเขวันกันเทวจนครมันําพันปีนะมีตความันล้ามันฟงเป็นลก้ก็เลยคำว่าคต่างมามันก็มีม นำ่นังวาตวาเีขึ้นมากการกุกกาก,ก่อกวมผู่ฮันยวนรักเนเห็นาหานังเล่สง่าเมื่อนทีูขันว่าเจ้าเนอะกรรดเเงินเาเชาตี้นำานมานรมานำตี้เมื่อเช่

าชีวาอยากกว่าอํา,าอคาอํากว่าฮือสังทีวาตึ้นกว่ากาเทกว่าอําเคกว่านำว่ามันนํำขยะเจอร์ขยัเจอรก็เอาดำพาระซองตั้งกว่าเนาีย่ยดำพาระ